ไปแล้ว ยังไงยังอยู่
สบายมากแม่ง
เอาเบิ่งหมู่นี่สิผ่านฉลุยบ่ เอา
เบาเบาเริ่มเกม ยิงไปดิมึงยิงมึงยิงมึงยิงมึง แค่มึงโจกเข้าไปในกระติกเลย ไปเร็ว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 
โอ้ย
โอ้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม ดึงเชือกติล่ะเชือกแดงน่ะดึงไว้ อย่าปล่อยดึงปลายไว้
ไปไปไปแทนไป ไปไปหมวกกูหมวกกู เรียกเว้ย เรียกเรียก
แม่งแม่งยาว
ช่วยช่วย
ช่วย
เอาดึงเชือกไว้
เฮ้ย แม่งเปียกเปียกเดียวแม่ง
มันบ่ตก
เอาเปล่าเนี่ยเปียกเป็นมัน
โอ้ย
พวกนี้พากันไปหลีกินยังเนาะเออ เอาขาไกล คาบไปเลย
ก่อนนั่งก่อนก่อนนั่งก่อนก่อนนั่งก่อน
เอาหนึ่งสองสามไป Let's go Let's go
เฮ้ย
เอาดึงมันที่หลัง
โอ้ยแม่มันบอกว่า
มันถึงมันถึง เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวไผสิไปเอาบัดนี้
ไม่ เดียว ไม่เลี้ยงปลาอย่างเดียว กลางเดียวน้องต้อง
โอ้ยเจ็บมือ
ว้าย เออเออเออมาดิเอาสร้างแล้วเว้ยสร้างวีรกรรมแล้วหมู่ดิ เอาแม่เฮ็ดจังได๋สิได้
เอามาไหมเฮ้ยยันยันยันหาไหม
เออเอ้ย ว้าย โอ้ยสู้กับพากันเฮ็ดได้ซ้ำนี้เนาะ เอาเอาเอา บ่ได้บ่ผ่านนี่นี่ เอาดึงเชือกแม่ดึงเชือกแม่ เอาแล้วไม่ผ่านนั่นน่ะ เอาขึ้นมาอีกถอยขึ้นมาระวังมือ
เสียไป
เออ วางแผนตั้ง
เร็วเรียบร้อย
เอ้ ยว้าวเกือบบ่ผ่าน อ่าถ้ามีเวลาว่างเหลือเล่นอยู่บ่ เจ็บไหมเมื่อกี้
หมอผู้ใดเนี่ย
เออเอาไปสิเล่นอีกอยู่บ่ นี่ยังไม่มีใครมาใครอยากเล่นก็เล่นอีก อ่าบ่เล่นก็เศร้า เออมันอยากลองเล่นให้มันเล่นเบิ้ง กาก้าขึ้นเล่นแม่ เออเอา ไอ้กาก้ามันเล่นน้ำแน่ มันบ่ปากบ่ตี เอาไผสิขึ้นเอาแม่
เอาหมวกใส่ที่เอ้ยเอาหมวกมึงที่
เออให้กาก้าเล่นหน่อย บ่ปากบ่ตีง เฮ้ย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 
มันเบา มันเบา กลางเบากะ
เอาเวลายังเหลือใครอยากเล่นก็เล่นเอา อ่ะดึงไว้ดึงไว้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่ะหนึ่งสองสามไป ไป รับ
เออ แม่นบ่เทื่อเดียวได้ผลเลยอ้าวผู้เอาบ่ดิ
ไปที่ต่อไปอยู่นี่ เงียบเงียบเงียบ
อย่าไปแกล้งหมู่เด้
เฮ้ยดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่ใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น เย็น หมอกูเด้อแย่งหมอกูได้ เออมันหมด ไปไม่ได้ ยาวปวดเนาะ ไปทางนี้ละ
ไปท่านี้ละ
ไปเอาหนึ่งสองสามไป
ถ้ามันหยิบไม่ได้ไม่ต้องดึงมามันจะขาด ไปรอบใหม่ ให้ไปรอบใหม่ เดี๋ยวเชือกมันจะขาดลูก อ่า ถ้าหยิบไม่ได้ก็ปล่อยค่อยไปรอบใหม่
เอาแล้วน้องบอก มันยังไม่อยู่เด้อ การจะว่าอยู่การจะว่าอยู่หนึ่งอีกการหนึ่งหนึ่งสองไป หาก่อนหาก่อนปึ๊บ
เออหูจักวางแผนเนี่ยเนาะเออ ใส่แต่กำลังไว้พวกนี่
เสียบัดนี้
พลังวัยรุ่นเหลือหลาย